Throw your hands up if you with it. Drop it.
ทุกคนนะครับผมก็ผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมก็ มาคุยเรื่องรองเท้าที่ผมซื้อแพงที่สุดกันนะครับผม ว่าเป็นคู่ไหนกันให้ทาย แต่ใบ้ให้แล้วกันครับ เป็นแบรนด์ไนกี้นะครับผม แพงที่สุดในชีวิตที่เคยซื้อนะครับผมในราคา 7,200 บาทนะครับ อันนี้ไม่รวมส่งนะครับ รวมส่งแล้วคิดรวมภาษีแล้วก็คือโดนไป 7,500 เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ ประมาณ 7,500 นะครับผม ก็คือ Nike Air Jordan Retro นะครับผม Black นะครับ คู่นี้เลยครับผม นี่ครับ Air Jordan 1 นะครับผม Retro นะครับผม Low นะ เป็นตัว Low นะครับทำไมไม่ซื้อหุ้มข้อ ผมไม่ชอบหุ้มข้อแล้ว ประเด็นก็คือไม่ชอบใส่นะ มันร้อนนะครับผม ผมร้อนนะ เป็นคนขี้ร้อนนะก็เลยไม่ซื้อใส่นะครับ คู่นี้ก็คือ Air Jordan 1 Retro นะครับ มันมีโลโก้ตรงนี้นะครับ โลโก้ Air Jordan นะครับ โลโก้ Jordan ไม่ใช่ Air Jordan กล้องไม่น่าโฟกัสนะ ผมก็คู่นี้ก็ใส่ไปประมาณ 2-3 รอบนะครับ ใส่ไม่ค่อยบ่อยนะ เพราะว่า ช่วงโควิดด้วยซื้อมามีโควิดพอดีก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับผมสำหรับคู่นี้ แต่ก็เริ่มย่นแล้วนะครับ ใส่ไป 2-3 ครั้ง แต่พื้นผมก็ทำความสะอาดตลอดนะ ยังใส่อยู่สะอาดอยู่ กะว่าจะไปติดโซอยู่นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ติดแล้วกันเพราะว่ามีโควิดนะครับผม ก็ทำไมถึงซื้อคู่นี้นะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยผมยังไม่เคยซื้อ Nike ใช้แล้ว ผมมีคู่แรกก็คือ Nike Run น่าจะ Run 1 นะครับผมประมาณตัวแรก Run 1 หรือ Run 2 อะไรประมาณนั้นเป็น Nike Run นะครับผมประมาณนั้นเป็นคู่แรกนะสีดำก็เลยมาศึกษาดูชอบรองเท้าผมก็ชอบรองเท้าและสะสมอยู่ตอนนี้ก็ มี Nike Air Max 97 นะครับผมสีขาวแล้วก็มี อะไรกัน Yeezy 350 นะครับ ตัว อะไรนะมันเรียกว่าตัวอะไรวะ Orange นะครับ ตัวสี Orange นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมเป็นตัว V2 นะ Yeezy นะครับผม แต่คู่นี้ ซื้อแพงที่สุดแล้วถ้าเคยซื้อมาในชีวิตนะครับผมไม่เคยซื้อแพงกว่านี้เลย นี่คือซื้อครั้งแรกคือ โดนไป 7,500 นะถือว่าก็แพงที่สุดแล้วคือเงินเก็บตัวเองนะครับผมมันแพงมากนะครับสำหรับ Nike Air Jordan 1 นะครับ Retro นะครับ Black นะตัวนี้เป็นตัว Black นะครับผม สภาพก็คือยังใหม่อยู่นะเพราะผมไม่ค่อยได้ใส่นะครับผมก็เลย ใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือใส่ไปแล้วเชือกนี่มัดเองนะอาจจะแบบดูมัดแปลกๆหน่อยนะครับผม ก็คือ คนอื่นเขามัดสวยกันผมมัดไม่เป็นนะไม่รู้ว่ามัดกันยังไงนะให้มันสวยนะแต่ว่าผมก็มัดประมาณนี้นะ มัดเชือกนะครับผม ประวัติตัวนี้เหรอผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับเพราะว่าซื้อด้วยความชอบตัวเองล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าชอบสีแดงชอบสีดำ อย่างนี้ตอนแรกมันมีสีแดงล้วนมันผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไร OG หรือเปล่าตัว OG หรือ SB ไม่รู้นะประมาณนั้นนะครับที่มันเป็นสีแดงล้วนตรงนี้เลยครับสีแดงล้วน ตรงนี้นะครับจะเป็นหนังนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะหนังกลับเหรอหรือพวกกำมะหยี่หรือเปล่า มันอะไรมันแบบมัน สักๆครับอันตรงนี้เป็นหนังเนี่ยหนังตรงนี้หนังแล้วก็ มีโลโก้ไนกี้ตรงนี้นะครับผมก็ไม่รู้อะไรมากข้อมูลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ประวัติความเป็นมาคู่นี้ชอบอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรมากเลยซื้อมาก็คือ เก็บเหมือนเก็บเลยอะซื้อมาเหมือนเก็บไว้เลยอะ เนี่ยสภาพคือแบบมันยังใหม่อยู่เลยอะ พื้นเหมือนจะไม่รู้ติดอะไรไม่รู้อะผมเดินไม่รู้ไปติดอะไรหรือเปล่าไม่รู้อะ เหมือนมะขิงอะ <laughs> คู่นี้ คือราคา resale ตอนนี้ผมซื้อในราคา resale แล้วเพราะว่าตอนที่เขาผมจะไปซื้ออะคือของไม่มีแล้ว ก็เลยโดนถ้าประมาณราคาปกติแล้วผมจำไม่ผิดมันประมาณ 3,500 มั้งตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปดูราคาใน StockX หรือในสะสม .com นะครับผมลองไปดูกันได้นะครับราคาพุ่งอยู่นะครับ ก็คือบางทีบางคู่ก็เกือบหมื่นเลยนะถ้ามือหนึ่งนะแต่มือสองอะเท่าที่ผมดูก็คืออยู่ประมาณช่วง 5,000 ถึง 8,000 บาทนะครับ แล้วแต่ไซส์ด้วยนะผมคือไซส์ 9 US นะครับ 9.5 US นะ ส่งมาผมสั่งมานี่รอของประมาณผมสั่งจากต่างประเทศนะมันรอของประมาณกี่วันนะผมรอ20 วันได้20 ถึง 22 วันนะจำไม่ผิดอะวันนั้นอะ รอของเพราะว่าตอนนั้นช่วงโควิดด้วยมีปัญหาการขนส่งมากเลย โดนภาษีเลยอะโอ้แพงมากคู่นี้ คือถ้าจบแล้วอะตอนแรกอะ คุยกับเขาแล้วคือตอนแรกมันได้ 7,500 ผมขอไป 7,200 ได้ไหมต่ออีก <laughs> เรียกว่าต่อนะครับ ก็คุยกับเขาว่าต่อไปนะครับผมเขาบอกเขาไม่ค่อยได้ใส่ผมก็เลยเอามา คือมันเหมือนสภาพมือหนึ่งอะผมซื้อมานะครับเพราะว่าเขาใส่ไปครั้งเดียวเองมันแบบดูดิ พื้นรองเท้าอะยังใหม่อยู่เลยอะ เนี่ย ดูดิ สภาพคือแบบมันใหม่อะครับผมก็เลยเอาราคานี้แหละผมก็โอเคแล้วเพราะว่ามันไม่แพงมากเกินไปนะแพงมากกว่านี้ก็ซื้อไม่ไหวนะครับเพราะว่าไม่มีงบมากกว่าขนาดนั้นนะครับผม ก็คุยเรื่องต่อไปเลยก็คือคอลเลคชันต่อไปของแบรนด์ผมนะครับก็คือ Stage Collection นะครับผม Praeam นะครับ Stage Collection นะครับทำไมถึงชื่อ Stage ล่ะครับ Stage ไม่มีเหตุผลอะไรนะครับเพราะว่าตั้งให้มันเป็นคอลเลคชันเฉยๆนะครับถ้าคอลเลคชันเสื้อตัวนั้นก็คือ Wizard Wolf นะครับผมเป็นหมาป่าที่อยู่ในน้ำแข็งนะครับผม ประมาณนั้นนะประวัติความเป็นมาของเสื้อลายตัวนี้ ผมว่าผมอยากได้แบบเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ เป็นพวกเนสซีหรือแบบพวกมัมมี่อะไรพวกเนี้ยอยากได้เป็นคอลเลคชันนี้ก็คือจะรวมอยู่ใน stagecollection หมดเลยนะครับผมมันก็จะรวมกันเลยนะ ตัวต่อไปผมก็จะเดี๋ยวมารีวิวในคลิปหน้าแน่นอนนะครับ ก็จะไม่พูดอะไรเยอะกับตัวนี้นะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้มีแบบสินค้าให้ดูก็เลยยังไม่บอกอะไรมากนะครับ แล้วก็สำหรับคอลเลคชันตัวนี้นะที่ผมใส่เยอะคือคอลเลคชัน Cross the Future นะครับ สั่งกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม Praeam of นี่ครับ Praeam Official นะครับ สั่งได้นะเพจ Praeam Official นะครับ Official นะครับ <laughs> Praeam Official ครับผม แล้วก็ IG Praeam Official เหมือนกันนะครับแอป Shopee ก็มีให้ซื้อนะครับผม Praeam Official underscore เป็น underscore official นะครับ ไม่ใช่จุดนะครับผม แล้วก็ TikTok ก็มีนะ <laughs> TikTok ก็ Praeam Official เหมือนกันนะครับผมไปตามกันได้ติดตามกันได้ครับ จะมีแบบพวกไฮไลท์กันตัดคลิปอะไรพวกนี้ลงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแค่คุยเรื่อง Nike Air Jordan 1 Retro นะครับผม Low นะเป็นตัว Low ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครชอบสำหรับรีวิวรองเท้าแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม Praeam กันด้วยนะครับผมไว้เจอคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย see you again bye ครับผม